ค่ะ สวัสดีค่ะ นิตยาพิมพ์ละมาศค่ะ โรงเรียนฝึกอาชีพยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนการสอนวันนี้นะคะ การเรียนการสอนวันนี้ จะเป็นการเกล้าผมรับปริญญา วิธีทำใช้ ทำเป็นแบบเกลียวนะคะ อุปกรณ์วันนี้นะคะ เราจะใช้ หวีโต้นะคะ หวีโต้ใช้สำหรับสางนะคะ ต่อจากนั้นเราจะใช้ หวีหางใช้สำหรับการแบ่งผม แล้วก็ยางสีดำนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยกิ๊บตุ่มนะคะ แค่นี้ค่ะ อุปกรณ์เรามีแค่นี้เราจะใช้แค่นี้เองนะคะสำหรับการเกล้าผมรับปริญญาค่ะ ซึ่งการทำก็ไม่ยากนะคะ เรามาเริ่มสางผมกันเลยนะคะ เราจะเริ่มแบ่งผมจาก หางเอ่อเดี๋ยวดูก่อน จากหางคิ้วนะคะ เอาครึ่งหน้าผากดีกว่า จากครึ่งหน้าผากนะคะ วีลงมาเลยค่ะ วีลงมาเลยให้ถึง ให้ถึงฐานอ่าดูค่ะ ให้ถึงฐานหลังนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้แบบนี้เลย จากตรงนี้จากตรงนี้นะคะจากตรงนี้มาหนึ่งนิ้วค่ะ จากตรงนี้มาตรงนี้หนึ่งนิ้วนะคะ ทำสองข้างเหมือนกันเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ข้างขวาเสร็จแล้วนะคะทีนี้เรามาแบ่งข้างซ้ายบ้างจากครึ่งหน้าผากนะคะ วิธีแบ่งครึ่งหน้าผากก็คือ จากหางคิ้ว นะคะ มากลางศีรษะจุดกึ่งกลางหน้าผากแบ่งครึ่งคือหางครึ่งหน้าผากนะคะ วีไปเลยค่ะ วีไปด้านหลังเลยนะคะ วีไปเลย วีให้มาถึง ฐานหลังหนึ่งนิ้วนะคะ แบบนี้ค่ะ น้อยไปเอาอีกนิดนึง เดี๋ยวเขาจะเกี่ยวน้อยอ่ะดูค่ะแบบนี้นะคะ จากจุดนี้ นะคะ มาหาจุดนี้ หนึ่งนิ้วนะคะ แล้วเราก็รัดกิ๊บไว้เลยค่ะ รัดกิ๊บสองข้างแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำการรวบผมค่ะ รวบผมนะคะ รวบผมเรียบๆเลย รวบผมมาให้ถึงครึ่งใบหูหลังนะคะ ถึงครึ่งใบหูหลังนะคะ คือรวบสุดมาหาท้ายทอยเลยนะคะ รวบตึงรวบลงมาให้สุดทิศติดกับท้ายทอยเลยนะคะ ให้ติดกับท้ายทอยเลยค่ะ ใช้หวีโต้ค่ะสางมา สางมา ถ้าต้องการความเรียบนะคะตอนนี้ก็ฉีดสเปรย์ได้เลย แต่น้ำมันไม่ควรใส่ตอนนี้นะคะเพราะว่าจะลื่นมากค่ะ ฉีดสเปรย์เล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใช้หวีปาดมาค่ะ วันนี้จะให้มัดจุกเลยนะคะ ไม่ต้องเอ่อไม่ต้องใช้ยางคล้องห่วงนะคะ รวบมาค่ะ รวบมาเลย ใช้ยางสองเส้นนะคะ คล้องเลยนะคะคล้องเลย แบบนี้เลยค่ะแบบนี้ คล้องเลยค่ะ ให้ติดกับท้ายทอยเห็นไหมคะเห็นท้ายทอยไหมเห็นมือครูไหมให้ติดกับท้ายทอยเลย เวลารัดนะคะเราไม่รัดหมดนะคะให้ทำเป็นกลีบแบบนี้นะคะ แล้ว ผมที่เหลือ จับช้อนค่ะ จับช้อนค่ะแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะแล้วทำให้เขาแนบๆเลยนะคะ ให้เขาแนบๆเลยนะคะ ติดกิ๊บค่ะ ใช้ความยาวของกิ๊บนะคะเสียบเข้าไปเลย ต่อจากนั้นนะคะเสียบให้พออยู่ก็พอนะคะต่อจากนั้นนะคะ พอเสียบได้แบบนี้แล้วเก็บผมให้ได้แบบนี้แล้วนะคะ เห็นไหมคะเก็บให้ได้แบบนี้แล้ว มาข้างขวาก่อนนะคะ จับการจัดการพันผมเลยค่ะ พันนะคะ หวีมานะคะเอามือหวีมา พันทับเลยค่ะ หวีมาพันทับเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ หวีมาประมาณติ่งหู นะคะ ถ้ารู้สึกว่าไม่โอเค นะคะ ไม่โอเคทำใหม่สามครั้งก็พอค่ะตรงนี้นะคะ ดึงมาดึงมา ดึงมา ดึงมาเรื่อยๆเลยค่ะเห็นไหมคะ แล้วก็จับพันมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็จับอีกพันมาแบบนี้ พันแบบนี้นะคะ พันแบบนี้ได้แล้ว พันมาเลยค่ะ ดูนะคะพันมาเลย พันมาเลย พันมาเรื่อยๆเลยจนถึง มุมผมตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะมุมผมตรงนี้ค่ะตรงนี้นะคะ แล้วเอากิ๊บติดนะคะ ก่อนจะเอากิ๊บติดนะคะ อ่าไม่เป็นไรค่ะเอาแบบนี้เลยก็ได้ อ่าแล้วเราก็ เอาเศษผม นะคะดูนะคะ ให้มาถึงมุมผมตรงนี้นะคะเห็นไหมคะแล้วเอาเศษผมที่มีอยู่ตรงนี้วางทาบไปเลยค่ะแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นผมก็จะไปอยู่ใต้ของเส้นนี้แล้วนะคะ อันนี้เป็นผมของข้างขวานะคะ ผมของข้างขวามามาทางด้านซ้ายนะคะ แบบนี้นะคะ พอช่อนี้แล้วนะคะเราก็ทำการล็อกค่ะล็อก ล็อกเพื่อไม่ให้เขาเคลื่อนย้ายไปไหนโดยใช้กิ๊บหนึ่งตัวนะคะ ความยาวใช้ความยาวสั้นเราไม่ใช้นะคะ ความยาวเราจิกไปที่โคนผมนะคะใช้ความยาว เพื่อไม่ให้ทรงเขาเคลื่อนนะคะ แบบนี้ค่ะคือข้างขวาเสร็จไปหนึ่งช่อนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็มาทำการพันอีกนะคะ แบ่งผมที่เหลือให้พอดีกับครึ่งใบเอ่อปลายติ่งหูนะคะ แล้วแบ่งให้ได้สามช่อค่ะ แบบนี้ค่ะแบบนี้ สามช่อแบบนี้นะคะ แล้วเริ่มพันทีละหนึ่งช่อช่อล่างไม่เกี่ยวนะคะ ดูนะคะวิธีพัน วิธีพันนะคะ หมุนจับแบบนี้ค่ะหมุนนะคะหมุน แล้วก็หมุนพันไปเลย พันไปเลยค่ะ พอพันเสร็จแล้วดูนะคะ จัดเรียงเส้นให้สะอาดเลยนะคะ เรียงเส้นให้สะอาดเลยค่ะ หมุนอีกค่ะหมุน หมุนไปเรื่อยๆให้เขา ให้เขาซ้อนของอันแรกนะคะ ให้เขาซ้อนของอันแรกนะคะ แล้วเอามาติดไว้ตรง ฐานผมที่เหมือนข้างนี้นะคะ กลับค่ะกลับกลับกลับเอาปลายซ่อนไว้ก่อนนะคะเอาปลายซ่อนไว้ แล้วก็ ทำการติดกิ๊บเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เราจะได้สองข้างแล้วนะคะแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เราตรงไหนไม่เท่ากันเราก็ดึงจัดทรงให้ได้ก่อน ได้แล้วนะคะสองข้างนะคะ ข้างขวา ข้างซ้าย ต่อจากนั้นเราก็ข้างขวานะคะ เราก็ดึงมานะคะ แล้วพันเกลียวเลยค่ะ ดึงมาแล้วเราก็พันเกลียวเลยนะคะ พันให้เป็นเกลียวเกลียว แล้วเราก็เอามาทบข้างนี้นะคะ เห็นไหมคะ ทบข้างนี้ หมุนเลยค่ะหมุนเรื่อยๆเลย ต่อจากนั้น เราก็เอาส่วนปลายเนี่ยค่ะ เอาส่วนปลายเนี่ยค่ะซ่อนไปด้านในของเขา นะคะ ซ่อนไปด้านในของเขาแล้วเราก็ติดกิ๊บค่ะ โดยใช้ความยาวของกิ๊บดำ ไปหาหนังศีรษะนะคะข้างนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ ก็คือหมุนนะคะหมุน หมุน หมุนนะคะเห็นไหมคะ หมุนเรื่อยๆไปเลยนะคะ แล้วก็ ให้ปลาย ทบนะคะ ทบแล้วเราก็ติดกิ๊บนะคะ ความยาวของกิ๊บดำ ติดไปที่หนังศีรษะนะคะ ความยาวของกิ๊บดำติดไปที่หนังศีรษะค่ะ ตรงนี้ไม่ยากนะคะ สำหรับทำให้คนไปรับปริญญานะคะ บัณฑิตใหม่นะคะไม่ได้ยากเลยนะคะการเกล้าผมแบบนี้ สามารถทำได้ทำเร็วนะคะ แล้วก็ผู้ฝึกใหม่ก็สามารถทำได้ด้วยค่ะ พันเหมือนเดิมค่ะ เห็นไหมคะพันเหมือนเดิม ไม่ยากเลยนะคะ พันเหมือนเดิมแล้วพับชายตลบนะคะชายตลบไปไว้อีกด้านหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะไม่ยากเลยค่ะ ค่อยๆทำการพันนะคะ เราก็เหน็บกิ๊บเอาความยาวปักลงไปนะคะ ต่อจากนั้นก็ขมวดผมข้างนี้มาปิดนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ พันให้สุดความยาวของเส้นผมเลยนะคะช่อสุดท้าย แบบนี้นะคะ ใช้กิ๊บติดก่อนค่ะเพื่อการ ตีกลับนะคะเราก็จับแต่งทรงก่อนนะคะ เห็นไหมคะ โอเคนะคะเห็นนะคะเอาความยาวปักลงไปก่อนค่ะแล้วก็จิ้ม นะคะ ต่อจากนั้นเราค่อยมาจัดแต่งทรงนะคะ ตรงไหนขยับยังไม่ถูกใจยังไม่สวยนะคะเราก็ติดกิ๊บนะคะ ทรงนี้ก็จะเป็นแบบเกลียวๆไม่ยากค่ะ สำหรับมือใหม่ก็ทำได้นะคะ เราก็จะพันเกลียวนะคะ พันเกลียวเพื่อซ่อนปลายนะคะ หมุนนะคะหมุนหมุน ซ่อนไว้ล่างนะคะ ซ่อนไว้ล่างค่ะ หมุนหมุนแล้วซ่อนไว้ล่าง กลับผมมา แบบนี้ค่ะขมวดนะคะ แล้วก็ซ่อนไว้ล่างเลยนะคะแล้วก็ตามด้วยกิ๊บค่ะ ยากไหมคะ ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะถ้าเขาดีดออกมาแบบนี้ให้ขมวดใหม่นะคะ หมายถึงว่าเรายังติดกิ๊บไม่แน่นพอ แต่ไม่ต้องแกะกิ๊บออกนะคะให้เสริมกิ๊บเข้าไปใหม่นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็มาตกแต่งว่าตรงไหนเขายังไม่แน่นนะคะ เราก็ เสียบไปเลยค่ะ เพื่อให้กิ๊บแน่นนะคะ เดี๋ยวครูขอดูท้ายทอยก่อนนะคะ ว่าเขาสวยงามตรงใจหรือยังนะคะ ท้ายทอยก็จะเป็นขมวดก้นหอยแบบนี้ค่ะ เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การเกล้าผมรับปริญญานะคะ ซึ่งเก็บแค่ ครึ่งหน้าผากนะคะ มาหาติ่งหู นะคะ สามแถวนะคะ สามแถวคือสามแถวพันทั้งซ้าย และขวา ได้แบบนี้ค่ะ เป็นไงคะ เรียบง่ายหรู นะคะ แล้วก็ไม่เกะกะปกเสื้อด้วย ส่วนท้ายทอยเราจะขมวดเป็นรูปก้นหอยนะคะ วันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ ซึ่งไม่ยากเลยนะคะ ยากไหมคะ ไม่ยากเลย ดูสวยงามด้วยนะคะ วันนี้ครูก็ขอจบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ไม่ยากเลยเห็นไหมคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ